ต่อเนื่องกันเลยค่ะกับข่าวการจับกุมเอเย่นยาเสพติดรายใหญ่ค่ะพี่เบาเกลียงโดยตชด.425ค่ะก็ได้มีการรวบเอเย่นยาเสพติดรายใหญ่มีการยึดยาไอซ์ได้ว่า 1.4 กิโลกรัมค่ะแล้วก็มียาบ้าอีกจำนวนหนึ่งกันก็สารภาพค่ะว่านำยาเสพติดเนี่ยส่งทางพัสดุค่ะแล้วก็ทำมาแล้วหลายครั้งกันค่ะ โดยพันตำรวจเอกพิมลรัตน์ธรรมาทิพย์ค่ะผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่4ซ่องพันตำรวจตรีนิพันธ์พลอยข้าวผู้บังคับการกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน425ค่ะก็ได้รวมกันสอบปากคำนายวีรพงษ์วงแก้วมูลอายุ 28 ปีเท่านั้นเองนะคะภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอแม่เมาะลำปางด้วยค่ะลั่งจับกุมพร้อมข้องกลางเป็นยาไอซ์ค่ะน้ำหนักรวมทั้งแมตว่า
ครับ
1.4 โลยาบา 164 เม็ดเครื่องชั่งดิจิตัลค่ะอุปกรณ์เซฟแล้วก็มีถุงพลาสติกไส้ขนาดต่างๆอีกจำนวนหนึ่งโดยจับกุมได้ที่บริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งค่ะที่ถนนผูนพ้นตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตทีนี้ก็มีการขยายพ้นค่ะไปตรวจคนในห้องพักค่ะแล้วก็ควบคุมตัวไปสอบสวนขยายพ้นแล้วก็แจ้งข้อ5ค่ะว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์ยาบาวายเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ครับ นายวีรพงษ์ให้การรับสารภาพและครับว่าทำการรับยาเสพติดทางขนส่งพัสดุนะครับซึ่งจะส่งหมายเดือนละครั้งประมาณ2 กิโลกรัมนะครับและได้ทำมาประมาณ7 ครั้งและก็ในครั้งนี้ <coughs> ก็ไปครับรับยาเสพติดมา3 โลครับส่งให้กับลูกค้าไปแล้ว2 โลก่อนจะมาถูกจับเสียก่อนจากแนวทางการสอบสวนพอนายวีรพงษ์เป็นเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหลังจากมีการจับกุมนะครับผู้เสพผู้ค้ารายย่อยในพื้นที่จนมีการสะท้อนถึงนายวีรพงษ์จึงติดตามพฤติกรรมจนสบโอกาสนะครับเข้าจับกุมเมื่อค่ำของวันที่ 13 มีนาคมและการนำตัวมาขยายผลเพื่อสืบห้าตัวใหญ่ผู้บงการต่อไปนะครับน้องยิ่งออม
ค่ะอันนี้ชาวลำปางมาเกมที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ในระบบขนส่งนี่แหละครับซึ่งก็จะมีคนที่อ้วไส้นะครับน้องออม
ค่ะ
โทรมาบอกว่าท่านเนี่ยมีสินค้าพัสดุที่ผิดกฎหมายให้โทรไปที่ตำรวจ อันนั้นเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่ะ